เป็นคำทำนายโดยรวม ไม่ใช่การทำนายส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธาตุน้ำค่ะมีน กรกฎ พิจิก ที่อยู่ในราศีลัคนาดาวศุกร์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบ กันยายนนี้นะคะ การทำนายมีทั้งหมด สาม part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ สำหรับ part คนโสด สถานการณ์ความรักนะคะ Hierophant ธาตุน้ำ The Sun แปดไม้เท้า แต่งงานกับงานแล้วเนี่ย คนโสด แต่งงานกับงาน เงียบเหงา แต่แฮปปี้ดี คุณเข็ดกับความรักอะค่ะ หน้าไพ่นะ คุณยังอยู่ในจุดของการฮีลใจ ไม่พร้อมเปิดใจค่ะ อยู่ในจุดของการแบบฮีลใจอยู่อะ อืม ฉันต้องการ move on และงานคือสิ่งที่ทำให้ฉัน move on ได้ แต่บางทีงานมันเยอะนะ เยอะจนบางทีคุณเหนื่อยใจแล้วอะ เหนื่อยกายด้วย แต่มันเป็นแบบเหมือนคุณโถมนะคะ เพื่อที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ที่คุณมีอยู่ อืม แล้วบวกกับว่ามีคนอยากจะเข้ามาจีบคุณด้วยนะ เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับงานของคุณ อยากจะเข้ามาจีบมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวข้องกับหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกค้า คนที่ต้องดีลงานด้วยอะไรที่มันเกี่ยวกับงาน อืม แต่หน้าไพ่คือเหมือนแบบว่า ใจไม่พร้อมอะ ใจไม่พร้อม ใจไม่ค่อยพร้อมนะคะ เท่าไหร่ที่จะคุย คุณก็ทำได้แค่มองดูเขาห่างๆ ยังไม่ไว้ใจ ยังกังวล ในใจลึกๆข้างใน ยังกังวลเขาแบบดูห่างๆก่อน ดูซิคนคนนี้เขาดูเป็นคนยังไง อะไรเงี้ย หรือเช็คดูก่อน อืม หรือเช็คดูก่อน ท่าทีเขา เขาจริงใจหรือเปล่า เขาดูเป็นคนยังไง เขาดูเจ้าชู้ไหม นิสัยใจคอ อะไรอย่างเงี้ย ใช้เวลาพอสมควร โอเค ส่วนคนคนนี้นะคะ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง คิงดาบ เดท Justice หย่าร้างเลยแหละ เลิกลาหย่าร้างนะคะ ความสัมพันธ์ สดสดร้อนร้อน เลิกลา เลิกรา หรือหย่าร้าง อืม แล้วเขาก็จะมาเจอคุณ ก็ move on ไวนะ ถือว่า move on ไว เขาเป็นคนชัดเจน พอสมควร เขาเป็นคนชัดเจน เป็นคนจุดยืนชัดเจน ทำอะไร คิดอะไรนะคะ ชัดเจน มี มีแนวคิด มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ โดยเฉพาะเรื่องความรักก็คือมี มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ ไม่รักกันแล้วทะเลาะกันนู่นนั่นนี่ก็เลิกเลย ง่ายดีไม่ต้องยื้อนู่นนั่นนี่วุ่นวาย ก็เลิกนะคะ เลิกลาใดๆ อืม ชัดเจนหน้าไพ่เขาไม่มีอะไรต้องแบบมาดีทง detail อะไรเยอะแยะเลยจากหน้าไพ่คุณเห็นแล้วเขาเป็นคนชัดเจนมากๆ อืม ทีนี้ ขอดูสามใบนี้สิคนโสด คุณจะไม่มีทางยอมแพ้กับคนที่ไม่เลิศแน่ๆ คนที่ไม่เลิศนะคะ จะไม่มีทางได้เข้ามาในใจคุณง่ายๆ ต่อให้คุณเหงาหรือคุณเสียใจ คุณจะไม่มีทางกลับไปเสียใจเหมือนในอดีตของคุณอีกแล้ว ไม่มีใครที่จะสามารถทำให้คุณเสียใจได้แบบนั้นอีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นความเสียใจจากประสบการณ์ของตัวเอง หรือความเสียใจที่จากคนนั้นมาปรึกษาคุณ หรือมาบ่นนู่นบ่นนี่เล่าให้ฟังว่าเออ คนรักเป็นอย่างนั้นเจออย่างนี้มาอะไรอย่างเงี้ย คุณไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนั้น ฉะนั้นคนที่ไม่เลิศจะไม่มีทางได้เข้ามาสู้ยิบตา อย่าเข้ามานะ อืม ฟีลนั้น ต่อไปค่ะ คนคนนี้เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง โอเค แปดถ้วยเด้งออกมา สี่ถ้วย Ace of Swords หกถ้วย เหมือนเขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ชอบเขาอะ เขามองว่าคุณไม่มีใจ ไม่ได้ไม่มีใจอย่างเดียว คือไม่สนใจเขาอะค่ะ รู้สึกว่าคุณไม่สนใจเขา ยากแล้วสิ ยากแล้วสิ เขารู้สึกว่าคุณดูมีคน เป็นคนที่มีความน่าเอ็นดู เป็นคนน่าเอ็นดู มีความน่ารัก มีความตะมุตะมิ มีความสดใส เด็กๆ ไม่เกี่ยวกับอายุนะคะ คุณอาจจะหน้าเด็ก หรือมีความเป็นเด็ก energy inner child คุณค่อนข้างเยอะ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วเขารู้สึกว่าเขาต้องทำยังไงดีเนี่ย เข้าหาคุณยังไงดีอะ อืม มันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องมานั่งคิด เพราะเขารู้สึกว่าไม่ง่ายเลย บางทีจะเข้าไปคุยกับคุณก็รู้สึกว่า เอ๊ะ สายตาคุณขับ ขับไล่เขาเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย แบบว่าไม่ได้ว่าไม่ friendly แต่ว่าไม่ welcome เท่าไหร่แล้วกัน เออ รู้สึกว่า เขารู้สึกว่าคุณไม่ค่อย welcome ในความ friendly กับเขาสักเท่าไหร่ อืม คุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง เก้าไม้เด้งออกมาเลย คุณคือเด็กที่ปีนต้นไม้ และเขาคือวัว วัวตัวนี้นะคะ ที่พยายามวิ่งเข้าหาคุณแบบ อยากเข้ามาอย่าพึ่งใจเย็นๆ ฉันกลัวแล้ว ฉันปีนต้นไม้หนีก่อนอันดับแรก อืม แล้วยังไงต่อ มีปีนอีกแล้ว ปีนเก่งนะ ธาตุน้ำ เดวิล ห้าถ้วย อืม คือ คุณกลัวว่าคุณจะหนีเสือปะจระเข้ คุณกลัวว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณนะคะ หรือเขามีใครอยู่แล้วแล้วมาหลอกคุณหรือเปล่า คุณไม่อยากเสียใจ เหมือนที่ผ่านมาคุณยังมีแผลใจที่ยังคงเป็นปมในใจอยู่ อืม คุณอาจจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนของคุณนะคะ คุณอาจจะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนของคุณ เพื่อนสนิท อืม ร่วมด้วย แต่พอคุยไปเรื่อยๆ ก็มีโอกาสที่คุณอาจจะเปิดใจให้เขามากขึ้นในเชิงของความเป็นเพื่อนนะ ในเชิงของความเป็นมิตรภาพไปก่อน เพื่อที่จะดูว่าเขาดูเป็นคนยังไง แต่ยังไงต่อไปก็ต้องติดตามตอนต่อไปเอาเอง อืม โอเค บทสรุปและไพ่แนะนำนะคะ บทสรุปและไพ่แนะนำ Passion Wisdom The Star เขาก็หวัง หวังมันไม่ใช่อาหวังนะ มีความหวังว่าเผื่อว่าเราจะได้คุยกันมากขึ้น หรือเธอจะเปิดใจให้ฉัน หรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ส่วนตัวคุณเองค่อนข้างมีเสน่ห์โดดเด่น ยิ่งไม่สนใจใครยิ่งมีเสน่ห์งงมาก อืม นั่นแหละ แล้วคนคนนี้มี passion ให้คุณเยอะมากนะ คุยไปเรื่อยๆ ความ passion ความรู้สึกดีที่คุณจะมีให้เขาก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้น อืม เป็น step by step ไปนะคะ โอเค ประมาณว่าคุณกับเขามันไม่ได้ตัดจบกันเพียงเท่านี้อะ มันมีต่อให้ลุ้นอะ อืม ความเชื่อใจ love yourself first แล้วก็ playfulness ไพ่บอกว่าคุณอย่าทิ้งละทิ้งตัวตนความสดใสของคุณเพราะความเจ็บปวดในอดีต ความเชื่อใจเป็นลักษณะของคนต่อคน นึกออกไหม individual personality คนต่อคน คุณไม่เชื่อใจคนเก่าๆ ไม่ได้แปลว่าคนนี้จะไม่น่าเชื่อใจ แต่ขอให้เรา ดูก่อน ดูก่อน เช็คดูก่อนก็ได้อะถ้าคุณไม่เชื่อใจในเรื่องของบุคคลที่สามคุณเช็คเขาดูก่อนก็ได้ว่าเขาโสดไหม เขาคุยกับใคร เขาดูเป็นคนยังไง เราสามารถเช็คก่อนได้ แต่อย่าเพิ่งรีบที่จะเชื่อใจหรือไม่เชื่อใจคนคนนั้น การรักตัวเองเป็นเรื่องที่ดี การรักตัวเองก็อย่าลืมตัวตน ความสดใสของคุณด้วยเช่นเดียวกัน เหมือนคุณอาจจะ ความสดใสของคุณมันหายไป ส่วนหนึ่ง เพราะความเจ็บปวดในอดีต อืม โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุย มาดูสถานการณ์ความรักนะคะในฝั่งของคุณ The World The World เจ็ดถ้วย เจอคนใหม่ๆเข้ามาอีกแล้วนะ มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคน อืม มีตัวเลือกมากกว่าหนึ่งคนนะคะ ความรู้สึกเราช่วงนี้ก็คือ อ่อนไหว คือคนใหม่ที่เข้ามาก็เป็นคนที่น่าสนใจอ่ะ อืม เป็นคนที่น่าสนใจแต่ให้ระวังนะคะ อาจจะมีการจับโป๊ะเกิดขึ้นได้ ก็คือคนคุยปัจจุบันของคุณอาจจะมีการจับโป๊ะคุณได้ อืม แต่กับคนคุยปัจจุบันคุณก็ดูแฮปปี้ดีนะ ก็ดูมีความสุขดี ไม่ได้มีประเด็นอะไรเลย แต่แค่มีคนเข้ามาเพิ่มนะ มีคนใหม่เข้ามาเป็นประเด็น เข้ามาเป็นปัจจัยเสริม ปัจจัยเพิ่มในความสัมพันธ์นี้ อืม โอเค สถานการณ์ความรักคนปัจจุบันนะ เป็นยังไง เป็นยังไงบ้างคะ คนปัจจุบัน แปดดาบ ขี้ระแวงอยู่นะ Justice แปดถ้วย โอ้โห เขาจะรู้นะคะ เขามีโอกาสจะรู้นะคะ เขามีโอกาสจะรู้สูงเลย อย่างที่บอกว่ามีโอกาสจับโปะน่ะ แต่จะเป็นการหยิบมาพูดนะคะ ในช่วงของปลายไตรมาส จะยังไม่ได้พูดเลยในทันทีที่เขาเช็คแล้วก็รู้อะไรมา อืม เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขากังวล สิ่งที่เขาแบบไม่ไว้วางใจคุณเนี่ย สิ่งที่เขากลัวว่ามันเกิดขึ้นจริง แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะ เธอไม่ได้อินกับฉันใช่ไหม ประมาณว่าคุณน่ะไม่ได้อินกับเขาใช่ไหม คุณหักหลังเขา คุณโกหกเขา คุณไม่จริงใจกับเขาโน่นนั่นนี่ เขารู้สึกอกหักมาก เขารู้สึกว่าถูกหักหลัง อืม แล้วเขาก็จะเก็บรวบรวมหลายๆอย่าง แล้วก็หยิบขึ้นมาคุยกับคุณ ว่ามันคืออะไรอย่างไร อืม ในที่นี้ธาตุน้ำเด่นมากนะคะ ตัวเขาก็ตาม มีนกรกฎพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ธาตุน้ำอาจจะดีลกับธาตุน้ำด้วยตนเองก็ได้นะคะ โอเค ขอดูสามใบนี้หน่อย ขอดูสามใบนี้หน่อย อืม สายเปย์ โอ้โห เจอกับสายเปย์ด้วยซ้ำนะคะ คุณอาจจะเปย์เขาหรือเขาอาจจะเปย์คุณก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นคนปัจจุบันหรือคนใหม่ คุณมีโอกาสเจอสายเปย์ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ ไม่ได้รวยมากนะคะ แต่พร้อมที่จะฟันฝ่าทุกความสุขความทุกข์ไปด้วยกัน อืม แล้วเห็นไหมไพ่ใบนี้ขึ้นมาอีกแล้วก็คือการแบบแอบคุยกับคนใหม่ๆเข้ามานะคะ เป็นการทำอะไรลับหลังอีกคนหนึ่ง แต่ในที่นี้ไพ่สลับกันได้ระหว่างสถานการณ์ฝั่งคุณและฝั่งเขานะ ต่อไปค่ะ คนคนนี้นะคะ คนคุยปัจจุบันเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะ Devil ชัดเลย ว่ามีในเรื่องราวของบุคคลที่สาม แต่บอกตรงว่า ว่าเขาเองอะ เขาก็ตัดคุณได้ยากเหมือนกัน เขารู้สึกว่ามันเป็นความรักหรือความหลง หรือเขาลุ่มหลงคุณมากๆ คือความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยระหว่างคุณกับเขาอะน่าจะมีความลึกซึ้งกันไปละ อาจจะเกินสถานะกันไปแล้ว แต่แค่มันยังไม่ได้ชัดเจน อืม ในความคลุมเครือนี้เขารู้สึกว่าเขาควรจะทำยังไงดีอะ เขามองคุณเป็น Queen of Cup อะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบ ดูเขารักคุณมากอะ อืม เต็มไปด้วยความรัก แล้วก็อยากที่จะทุ่มเท อยากจะทำ ไม่ว่าเขาจะสมมุติว่าเขาอาจจะไม่ใช่คนรวยอะไรมากมาย แต่เขาอยากจะทำในเรื่องของการแสดงความจริงใจ อยากจะช่วย support คุณในด้านอื่นๆที่จะทำได้ หรือถ้าเขาเป็นคนสายเปย์คนนี้เมื่อกี้ที่ไพ่ขึ้นมา เขาก็อยากจะเปย์คุณ อยากจะแบบ support คุณโน่นนั่นนี่ แต่เขาก็รับไม่ได้เหมือนกันในเรื่องของการที่จะมีตัวเลือกหรือบุคคลที่สามเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าเขาจะปล่อยมือคุณไป หรือจะไปกันต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาบ้างคะ สี่ถ้วย เดท คุณไม่อินแล้วอะ คุณเบื่อแล้วอะ คุณเบื่อแล้วอะ คือคุยไปงั้นๆ คือถามว่าโอเคไหม เขาก็ดีนะคะ เขาก็มีข้อดี อืม แต่ไม่ได้ ไม่ได้ชอบเขาขนาดนั้น ชอบแต่ไม่ได้แบบรักถึงขั้นอยากจะคอมมิตอะ คุณแค่อยากมีเขาไว้เฉยๆสี่เหรียญ บอกก่อนนะไพ่สลับกันได้อย่ามาวีนฉัน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยฝั่งเนี่ย อยากจะเก็บไว้แต่ไม่ได้รักไม่ได้อิน เหมือนเรารู้สึกว่าเขายอมเรา เขาโอยอ่อนตามเรา เราพูดอะไรทำอะไรเขาก็ดูแบบเอออห่อหมก เราก็ชอบในตรงนั้น แต่ไม่ได้ชอบถึงขั้นอยากจะคบหาเป็นแฟน ไม่ได้อิน อืม ต่อไปค่ะบทสรุปนะคะ และไพ่แนะนำ ห้าถ้วย Action oriented อืม <sighs> สถานการณ์ความเหงาบังเกิด ความเหงาบังเกิด เลยทำให้คนใหม่ๆได้เข้ามาในความสัมพันธ์ หนึ่งในที่นี้จะมีคนเสียใจแน่นอนว่าถ้าไพ่ไม่สับคือตัวเขาเลย แต่เขาก็พยายามที่จะดีลกับความรู้สึกของตัวเอง ก่อนที่จะเลือกจะคุยกับคุณ ก็เป็นอะไรที่น่า น่าเศร้า น่าเศร้าพอสมควร แต่ถ้ามองในอีกมุมนึงคือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้ชัดเจน ฉะนั้น ในบางคนอาจจะมองว่า เฮ้ย เรายังมีโอกาสที่จะเลือกได้อยู่ เพราะเรายังไม่ได้ตัดสินใจ แต่ใดๆก็ต้องชัดเจนว่า เฮ้ย เรายังไม่ชัดเจน แต่เราจะมีการเปิดใจให้คนอื่นนะ เธอรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีการตกลงกันแล้วว่า เออ รับได้ แต่สุดท้ายมาวีนทีหลัง อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง มันคือการตกลงกันระหว่างคนสองคนนะคะ ไพ่บอกว่า make the effort นะคะ release your ex express your love เหมือนมองว่าคือคุณมีคนที่เขาพร้อมจะรักอยู่ตรงเนี้ย มีคนที่เขาพร้อมจะรักคุณอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณไม่รักเขาอ่ะ เหมือนไพ่บอกว่าให้คุณปล่อยเขาไปเถอะ แล้วให้แบบแสดงออก อย่างจริงใจอ่ะ ออกไป แสดงออกอย่างจริงใจออกไป ไม่ว่าจะกับคนปัจจุบัน หรือกับคนใหม่ก็ตาม ไพ่สำหรับนี้ล่ะค่ะ อุ๊ย แรง เหมือนไพ่บอกว่า เหมือนไพ่กำลังจะบอกในฝั่งของฝั่งเขานะคะ เหมือนไพ่กำลังจะบอกฝั่งเขาที่เป็นฟีลแบบว่าเออเสียใจจากการแบบว่าคุณไปมีคนใหม่เข้ามามีช้อยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนไพ่บอกว่าไม่ต้องแคร์ ไม่ต้องแคร์ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว อืม ไม่ต้องเป็นคนที่ perfect หรือเป็นคนต้องทำนู่นทำนี่ให้อีกคน ถ้าเขาจะรักเขาก็รัก อืม แค่เขาไม่ได้รัก ก็คือไม่ได้รักแค่นั้นเลยนะคะ ไปสลับกันเอาเองนะคะ ระหว่างฝั่งเขาฝั่งคุณเนาะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สุดท้ายนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณเป็นยังไงบ้างคะธาตุน้ำ Hierophant Strength The Star ไพ่ใบใหญ่ทั้งนั้นเลย สามดาบ สิบดาบ อืม ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมีความเรียบนิ่งกันมานะคะ เรียบนิ่งกันมาระยะหนึ่งแล้วไม่ค่อยได้มีความโรแมนติกต่อกันสักเท่าไหร่ อืม ฝั่งคุณก็จะเป็นฟีลแบบว่าโอเคเขาเหมือนฟีลแบบดูแลในความสัมพันธ์นะคะ ดูแลครอบครัวดูแลนั่นนั่นนี่นะคะ บวกรวมถึงอาจจะโฟกัสในตัวเองค่อนข้างเยอะ จัดการเรื่องของตัวเองเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ และคิดว่าทุกอย่างก็น่าจะโอเค แต่ด้วยความที่เหมือนมันมีอะไรสักอย่างส่องมาให้คุณได้เห็นบางอย่างในความสัมพันธ์ มันอาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้ คุณไม่ต้องเก็บไปซีเรียสแล้วก็ไปทะเลาะกับคนรักนะ ไม่ดี ใช้วิจารณญาณ แล้วก็ไม่ใช่คลิปของใครคนใดคนหนึ่งเป็น general reading ในที่นี้แสงส่องออกมาทำให้คุณได้เห็นอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นเอาไว้ ความจริงตรงนั้นอาจจะทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ สิบดาบตรงนี้สิ่งที่ ทำให้เสียใจ มากๆ อะไรที่ปกปิดจะถูกเปิดเผยออกมานะคะ ฝั่งเขาล่ะคะ เป็นยังไง สิบเหรียญ เดวิล คิงไม้ หกเหรียญ ไพ่ออกมาสองใบ หกไม้เท้า แล้วก็ The Empress สถานการณ์ความรักในฝั่งของเขานะ เขาก็พยายามปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับคุณแล้วก็ความสัมพันธ์ คือไปไหนมาไหนคือทุกอย่างอยู่ในอยู่ในการควบคุมของคุณ อย่างที่บอกว่าดูเหมือนจะเอาอยู่หลายๆอย่างนะคะ แต่มันมีในลักษณะของ ในเรื่องของตัวบุคคลนะ บุคคลที่สามหรือสิ่งที่ทำให้คุณช็อกตรงเนี้ย หรือความเป็นจริงที่จะถูกเปิดเผยเนี่ย อาจจะเป็นในเรื่องของบางทีเป็นเรื่องหนี้สิน การพนัน ยาเสพติด หรือเรื่องของบุคคลที่สาม เป็นไปได้ในสี่ สิ่งนี้ นะคะ ในสี่สิ่งนี้ อืม แล้วเหมือนเขาแบบว่า หากมีการเปิดเผยแล้วหยิบมาคุยกันเนี่ย มีโอกาสเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาเหมือนแบบว่า เฮ้อ ไม่รับ ไม่ยอมรับแหละ แต่ก็จะมีการ ประนีประนอมอะ อาจจะมีการขอโทษคุณนะคะ มีการขอโทษใดๆเกิดขึ้น นะคะ และถ้าขอโทษแล้ว คุณยังไม่ดีกับเขา อาจจะมีการประชดประชัน เกิดขึ้นจากฝั่งเขา อืม แต่ดูจากภาพรวมแล้วอะ คุณก็ไปต่อแหละ แต่มันเป็นการไปต่อที่เหมือนคุณก็ มันก็เจ็บปวดอะ เราต้องอดทน ซึ่ง เขาก็ดูแฮปปี้ดีใจในจุดนั้นพอสมควร ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ เลยนะ ไม่ได้ฝั่งเขาดูไม่ได้ ไม่เครียดเท่าเราอะ เออ ไม่ได้เครียดเท่าเรา อืม เขาจะรู้วิธีการรับมือของเขามาอยู่แล้วนะคะ อืม ในที่นี้ธาตุไฟค่อนข้างเด่นนะคะ คนรักหรือดีลกับชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ในที่นี้สิงห์ เด่นที่สุดนะคะ ต่อไปขอดูสามใบค่ะ รักกันมาดีๆเลยอะ ทุกอย่างแฮปปี้ดีเลย แต่มันมีส- สถานการณ์ที่ทำให้สะดุดแต่ก็ยังไม่ได้ทิ้งกันไปนะ สูญเสียนี่คือสูญเสียความรู้สึกเสียใจอะ มันผิดหวัง ทำไมทุกอย่างมาดีแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย มันเกิดความสับสนในใจของคุณมาก บางครั้งคุณแอบโทษตัวเอง ด้วยซ้ำ แต่เรื่องนี้มันก็มีดีเทลต่างๆ ที่แปลก อ่า ที่ แตกกันออกไปในหลายประเด็น อืม แต่อย่างน้อยคือ เหมือนกับว่าเขาเองก็ยังอยากจะมีคุณอยู่ คุณเองก็ยังอยากจะมีเขา ฉะนั้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ต้องมาพบเจอกันครึ่งทาง พบเจอกันตรงกลาง นะคะ แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณบ้างล่ะ?
คิงเหรียญ Justice อืม เหมือนเขารู้อยู่แล้วอะ เหมือนเขารู้อยู่แล้วว่าถ้าปิดได้ก็ปิดต่อ คุณคงไม่รู้หรอก เขาคิดว่าคุณคงไม่รู้ด้วยซ้ำ และถ้าเขาคิดว่าคุณรู้ เขาก็รู้วิธีการรับมือ ซึ่งเขาก็รู้ว่าคุณก็ไปต่อกับเขาอยู่ดี คุณจะให้อภัย อะไรอย่างเงี้ย อืม อืม ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอะ ไม่ชอบอ่านแนวนี้เลยอะ แต่ไพ่มันขึ้นมาก็ต้องอ่านไปอย่างนั้นนะคะ ก็ต้องอ่านต่อไป อืม ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้าง หกไม้เท้า สองเหรียญ The Star Devil สองดาบ คุณก็สับสนมากนะ คุณจะเอายังไงดี คือในเรื่องของบุคคลที่สาม หรือสิ่งที่เป็นแบบ เป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดปัญหาประเด็นตรงนี้เกิดขึ้นน่ะ คุณก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะตัดตรงนั้นได้จริงๆไหม มันจะเป็นเรื่องบุคคล เรื่องพนัน ยาเสพติด หนี้สินต่างๆเนี่ย เขาจะสามารถจัดการตรงนั้นได้ไหม คุณก็ไม่รู้เลย คุณสับสนว่าคุณจะเอายังไงต่อ เครียดพอสมควรนะคะ แต่หลักๆคือลังเล ลังเลใจว่าจะตัดสินใจยังไง ว่าจะตัดสินใจยังไง ว่าจะต้องพูดยังไง อืม โอเค ไปกันต่อค่ะ บทสรุป และไพ่แนะนำ สิบดาบ หนึ่งเหรียญ Awareness มีสตินะ ในการดูคลิปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำทำนายที่ดี หรือคำทำนายที่ไม่ค่อยดี คุณต้องมีสติอยู่เสมอนะคะ มีสติอยู่เสมอ หรือแม้แต่ในการจัดการในความสัมพันธ์ในสถานการณ์ตรงนี้ที่ไพ่ขึ้นมา ก็ต้องเป็นการตัดสินใจอย่างมีสติ ความเจ็บปวดตรงนี้มันนำพาให้สู่ไปสู่การเริ่มต้นใหม่ของคุณ อยู่ที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะไปต่อกับตรงนี้นะคะ เราจะไม่ชี้ว่าคุณจะต้องทำยังไง คุณ คุณเป็นคนตัดสินใจ ประมาณว่าไม่ชี้ว่าต้องทำไงสิ ไม่ชี้แบบว่า ว่าเฮ้ยต้องเลิก ต้องนั่น ต้องนี่ คือมันไม่สามารถนะคะ มันทำไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณต้องคิดเลยคือ คุณต้องคุยกับตัวเองทบทวนในสิ่งที่คุณต้องการ ใจเย็นๆและมีสตินะคะ Calling in your soulmate this could be the one หลายๆคนมองไปแล้วว่า บางคนอาจจะคบกันมานานนะคะ หรือรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอย่างมันก็ดีมากอะ ว่าเขาคือคู่ของเราแหละ เขาคือคนที่ใช่ของเราแล้ว ไม่ได้มอง ไม่ได้รู้สึกถึง red flag อะไรเลย อยู่ๆมันก็มี red flag เข้ามา แบบงงๆ ช็อกอยู่เหมือนกัน ช็อกอยู่พอสมควรเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เห็นไพ่บอกให้เราแบบระมัดระวังตัวเอง แล้วก็มีสติอะนะคะ มีสติ ใจเย็นๆ Stand up for yourself มันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าคุณจะสงสัยอะไร ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาคิด หรือในสิ่งที่เขารู้สึก มันไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย อืม คุณสามารถที่จะยืนหยัดเพื่อความต้องการของตัวเองได้ว่าคุณต้องการอะไรในความสัมพันธ์ สามารถที่จะสื่อสารความต้องการ สามารถที่จะสื่อสารสิ่งที่คุณสงสัย สิ่งที่คุณอยากรู้ใคร่รู้กับเขาได้ อืม ไม่ใช่เรื่องผิด ไม่ใช่เรื่องใหญ่ด้วยนะคะ เหมือนคุณน่าจะกังวลใจอะ สิ่งที่คุณน่าจะกังวลใจมันคือสิ่งเหล่าเนี้ย สิ่งเหล่าเนี้ย อืม ไพ่เลยขึ้นมากำลังบอกว่า กำลังจะบอกว่า คุณคุยได้ คุณตั้งคำถามได้ คุณสงสัยได้ คุณสามารถแสดงจุดยืน ความต้องการของคุณได้ นั่นไม่ใช่เรื่องผิด อืม โอเคค่ะ คลิปของชาวธาตุน้ำนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ